บอใบไม้ทหารสี่เก้าหนึ่งเจ็ดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็บอใบไม้ยอยักษ์สี่เจ็ดสี่หนึ่งฉะเชิงเทราขยับรถนะครับ
อ้าว โอ้โห
พี่ต้องช่วยนวลจันทร์ด้วย
แม่ นวลจันทร์ไม่ต้องห่วงโต้งมาแล้ว ไอ้โต้งนึกอื้อหือมึงแม่
แม่ตกใจลูกแม่ลืมตัว
แหมตกใจกลมเลยนะแม่นะ
ใช่
น้องเพชรรับรางวัล
ระวังมัน
ไอ้โต้งมึงเคลียร์ดิว่าใครวะ
เฮ้ยเรียกน้องเพชรรับรางวัลเหรอ
เฮ้ย เออ
และกูล่ะ น้ำคำไม่เรียกเหรอ
แหมมุกนี้ขำท้องแข็งเลย
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้หน้าอ่อน
เฮ้ยทำไมวะ
หมูจะหาม อย่าเอาคานเข้ามาสอด
เออ แล้วถ้าเกิดกูไม่สอดคานแล้วมึงจะหามได้ไหมทำไมไม่คิด ฮะ
นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
ใช่ กูกวนตีนมึง
มึงก็ได้เหรอ
อ่าได้สินานจะมีสักทีเว้ย ขอบคุณครับพี่สาว
แก้วช่วยฉันด้วยนะ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเนี่ยไล่ทำอะไรมาเนี่ยฮะ
มึงเป็นใคร
ทำไมครับ
มึงเป็นใครมาขวางหน้ากูไว้
ผมเป็นผัวชุดฟ้าครับ
เฮ้ย มึง
ก็นั้นนะ
แม่ก็ไม่ปัดไม่แหมไม่ปฏิเสธเลย
กอดนิดเดียวเชียทำเป็น
เป็นใคร
ฮะ
มึงเป็นใคร
แล้วคุณไล่ปั้มใครมาล่ะ
เอ้านู่นไงชุดสีเดียวกับกูเลยเป็นไง เนื้อคู่กัน
เออนี่ถ้าเกิดปั้มคนเนี้ยเนี่ยคุยกับกูไม่ได้เราคุยกับผัวเขาเลย
มีผัวแล้วไงน่ะ
คุยก็โอ้ยมีลูกชื่อรถเบนซ์
เฮ้ยไอ้บ้านี่บอกกูทั้งหมดเลย
นี่กูตั้งให้ในอนาคตไงเผื่อจะมีไอ้รถเบนซ์ออกมา
สัญชาติผู้ชายเจ้าชู้ ชั่วเลวรักเขาชอบเขา
เออ
ทำไมทำเขาแบบนี้
เร็วมาก
เฮ้ย นี่มึงเป็นผัวอย่างนั้นเหรอ
ได้
กูเจอมึงก็ดีแล้ว กูอยากจะรู้มึงชื่อว่าอะไรวะ
กูนามว่าโพแก้ว มึงเป็นใครกูไม่อยากรู้ กูไม่อยากถามด้วย
โอ้แก้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
เออแต่กูจะฆ่ามึงแน่วันเนี้ย
ไปเร็วจังได้ละ
เอาแม่กูมาแล้ว
เอา
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับคุณแม่ มอบรางวัลให้กับ ดาวร้ายน้องแชมป์
นี่เจอกันเลย เจอกันเลยเนี่ยคุยกับแฟนก็เลย
ถ้ามึงเป็นผัวก็ได้ วันนี้แหละ กูจะฆ่ามึง และกูเนี่ยจะเป็นผัวแทนเว้ย
ปากเก่งเหลือเกิน ถ้ามึงเก่งนักเข้ามา
ระวังตัวไว้แก้วไว้
ยังไงไอ้เตี้ย
เออ เออพี่
ฮะ
พี่ พี่
มึงเก่งนักเหรอวะ
โอ้ยพี่พี่ พี่ใจเย็นก่อนครับใจเย็น นวดให้นวดให้
โอ้ยเฮ้ยดูดีๆเว้ย
เออพี่เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยนวดนวดกูมั่งดินวดกูมั่งดิ
โอ้ยอันนั้นเดี๋ยวนวดให้ปวดกรามเลย
เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นมาเยอะ
ทำไมอ่ะ
จะกระเดี่ยม
เออพี่ครับ เมื่อสักครู่นี้ล้อเล่นล้อเล่น
แหม
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นเมียพี่อะใครจะไปแย่งได้ใช่ไหมล่ะล้อเล่น
ที่ไล่ปั้มมาล้อเล่น
ล้อเล่น
จริงเหรอ
จริงครับพี่ อย่าทำโอ้ยจริงจริงจริงครับอย่า
จริงเหรอ ไอเรื่องแบบนี้เนี่ย เขาไม่ล้อเล่นกันหรอกไอ้น้องนะ
เอ้ย
มันไม่ดี
ปล่อยผมไปเถอะพี่
โอ้โห ให้ปล่อยไปซะด้วย
เออ
จะปล่อยดีหรือเปล่าวะ
ปล่อยไปเถอะนะพี่
นี่
เออเออ
มึงฟังให้ดีนะ
โอ้ย
ถ้ากูจะฆ่ามึงตอนเนี้ยมันก็ง่ายยิ่งกว่าพลิกขวามือ
ไม่ได้บทเรียนอะไรเลย
เออ
เอาพี่ปล่อยผมไปเถอะ
กูยังไม่ฆ่ามึงหรอก
เออ
กูให้มึงชั่วต่อไปก่อน
อ้าว
แต่ก่อนที่กูจะปล่อยมึงไป กูมีของขวัญจะให้มึง
ของขวัญเหรอพี่
แล้วเก็บเอาไว้ เวลานึกถึงกูส่องกระจกแล้วจะนึกถึงกูโพแก้ว
ว้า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 ไปเลย
อย่ากลัวแม่
รูปร่างผมก็ไม่ดี อยู่แล้วนะแม่จ๋า
ทำไมอ่ะ
และยังเอามีดทิ่มหน้าซะเป็นโล
โอ้ยร้องดีจังเอาไปแผล
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปได้แผลนะมึงอะ
กูฝากไว้ก่อนด้วย ไอ้โพแก้ว มึงกับกู ต้องได้เจอกันอีกแน่
เออ กูจะรอมึง
ไปจ้า
พี่โพแก้ว
ไม่รู้ซะแล้วใครเป็นใคร
พี่ไปทำเขาแบบนี้น่ะ
ที่รักเลยจ้ะ
กระตอง มึงเนี่ยไม่พ้นแม่กูเลย
เล่นของสูงซะด้วย
แล้วทำไมมึงถึงเข้าไปในบ้านได้ฮะ
เล่นของเอ้ยเขาบอกกูเล่นของสูง
มึงก็มาน้อยสูงสิ
เออ สูงต่ำมันสำคัญสะดือชนกันเป็นใช้ได้
พี่โพแก้ว เขามาขอน้ำกินนะจ๊ะ เราจะไม่ให้เขากินมันก็เหมือนคนแรงน้ำใจ
ทีหลังเนี่ยก็ไต่ตองให้ดีก่อนว่าสมควรหรือเปล่า
แล้วพี่ไปทำร้ายเขาแบบนี้ ถ้าวันหน้าเขามาเจอพี่ จะมีเรื่องมีราวกันหรือเปล่า
เอาไว้นะ พี่เอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วงพี่ห่วงตัวเองกับห่วงแม่พี่ก่อน
เออ
แม่ เอาแบบนี้ดีกว่านะ ฉันฝากก้าวตองไว้กับแม่ด้วย ฉันกับไอ้โต้งเนี่ยจะเข้าเมืองหลวง ไปหางานทำถ้าได้งานแล้วจะรีบกลับมาหาแม่กับก้างตอง
จ้ะ ก็ดีเหมือนกันจ้ะ ขอให้พี่ได้งานเร็วๆนะเราจะได้ย้ายไปอยู่ในเมือง
ต่อไปนี้เนี่ยอย่าเปิดประตูรับใครส่งเดชนะ
รีบกลับบ้านนะพี่นะระวังตัวให้ดีนะลูกนะ
ดูให้ดีก่อน แม่ดูฝากเบียร์ด้วยนะ
อย่าลืมก้านตองนะพี่ก้านตองจะรอนะ
ไปก่อนนะแม่นะก้างตองพี่ไปก่อน ไปโต้งระวังตัวด้วยเว้ย
และสำหรับ